เฮ้ย ที่รักเขาว่าไอ้รถคันเหลืองมันเป็นตัวร้ายแน่เลย
ไม่ใช่รถคันเหลืองเป็นเพื่อนพระเอกคือตอนแรกรถคันเหลืองขายข้าวแกงด้วยนะไม่ว่าจะเป็นแกงเป็ดแกงไก่แกงปลาไหลฉู่ฉี่มัสมั่นผัดหมี่แกงกะหรี่โป๊แตกเนี่ยเพียบเลยแล้วพระเอกเรื่องนี้นะสมัยก่อนน่ะเป็นอู่ซ่อมรถเปิดอู่ซ่อมรถนะเบรกสะบัดคลัตช์เสียเกียร์หลุดเครื่องสะดุดเพลาหักสลักหายหัวเทียนห่างยางแฟบแหนบตายไดไม่จ่ายไฟไม่ชาร์จสตาร์ทพังเนี่ยเรื่องเนี้ย
พอแล้วพอแล้ว พอแล้วที่รักดูแล้วเหรอ
ดูแล้ว
งั้นไม่ดูละเปลี่ยนเรื่องดีกว่า
อ้าวแล้วรีโมทอยู่ไหนอ่ะ
อยู่นี่ครับ
<laughs> ขอบคุณครับ
งานใหญ่แห่งปีกับงาน Biggest Fair เขามีสินค้าเครื่องใช้ไฟฟ้าให้เลือกหลากหลาย สะดวกสบายต่อรองราคาได้
โอ้ยโอ้ยนี่สีสวยมากเลยโอ้โหคมชัดระดับ HD โอ้ย แล้วเจอกันที่งาน
PowerBuy Biggest Fair ที่ Impact เมืองทองธานี Hall 8
ตั้งแต่วันที่ 6 ถึง 14 พฤษภาคม 2566 นี้ครับ แล้วเจอกันบ๊ายบาย
แล้วเจอกันนะคะ
ไปดูทีวีกันต่อโอ้โห ดูดีดูดีโอ้โห